มึงรู้ปะจะขายคอนโดยังไงให้มันแพงได้มากกว่าที่คิดทั้งๆที่ตึกติดกันแม่งขายถูก เดี๋ยวนี้เขาจะชอบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวกันใช่ปะการที่เป็น pet friendly หรืออนุญาตให้คอนโดนี้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวได้ทำให้ทั้งค่าเช่าและราคาต่อตารางเมตรสูงขึ้นกว่า 20% ลองไปสังเกตดูเนี่ยแถวบ้านกูเนี่ยลาดพร้าว101เอาง่ายๆเลยแฮปปี้คอนโดมีตึกหลายตึกมากมีตึกที่เลี้ยงหมาแมวไม่ได้และตึกที่เลี้ยงหมาแมวได้ลองไปเช็คราคาดูวันนี้ search Google ได้เลยราคาแม่งต่างกัน 10-20% ทั้งค่าเช่าและราคาขาย resale เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งคือเราแค่แยกความแตกต่างของลูกค้าให้ออกแล้วจับผู้คนมารวมกันมันคล้ายๆเราจับตลาดคนรวยมารวมกันแล้วทำให้ up ราคาขึ้นสร้างวัสดุที่มันดีขึ้นนั่นแหละแต่นี้เป็นกลุ่มที่เขาใจรักกับของสิ่งหนึ่งเป็นพิเศษเหมือนเวลาเรามีลูกเราจะส่งลูกเรียนโรงเรียนนานาชาติหรือโรงเรียนที่แพงพิเศษเพื่อให้คนพวกนี้อยู่ด้วยกันอนุญาตให้คนรวยอยู่ด้วยกันแต่คอนโดเป็นอนุญาตให้หมาแมวอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นการที่ได้รับอนุญาตเป็นสิทธิพิเศษพวกนี้แหละทำให้ของมันแพงขึ้นได้ถ้าอยู่แบบธรรมดาคอนโดปกติสีเขียวสีเหลืองแมวอยู่ไม่ได้ก็เป็นคอนโดธรรมดาต่อให้มีส่วนกลางมากมายเราก็ไม่สามารถพาหมาแมวไปอยู่ได้เพราะฉะนั้นหลายที่ส่วนกลางไม่ต้องเยอะขอให้ pet friendly คุณก็มีโอกาสได้คอนโดที่ราคาแพงขึ้นแล้วก็น่าลงทุนมากขึ้นด้วยจ้ะ